Well, this is a
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันครับศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างบียาเรอัลครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้อยู่กับผมแอดมิน Plern Zone ครับ ทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ครับเตะจริงครับในวันพุธที่ 22 ตุลาคมครับเวลา 2 นาฬิกาครับหรือตี 2ตามเวลาบ้านเราครับ ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยนะครับผ่านไป 2 เกมครับรอบเฟสลีกแมนซิตี้อันดับ 8 ครับแข่ง 2 นัดมี 4 คะแนนครับส่วนบียาเรอัลครับอยู่อันดับที่ 26 ครับแข่ง 2 นัดมี 1 คะแนนครับ ก็สามารถรับชมได้ครับในแมตช์จริง ที่ 22 ตี 2 นะครับ วันนี้ จำลองแมตช์การแข่งขันครับผ่าน eFootball 2021 ครับ สถิติการเจอกันนะครับ ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนี่เกมแรกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมกันครับ ดูเจ้าบ้านบียาเรอัลกันก่อนนะครับ ครับบียาเรอัลครับเจ้าบ้าน
So here it is, what we've all been waiting for.
4-1-4-1 ครับหน้าเป้าเจอราร์ดโมเรโน่ครับซ้ายบุสมันครับ
Bring it on, Peter.
ทางขวาเป็นนิโคลัสเปเป้
To a competition
มีโทมัสปาเต้ครับ จับคู่กับดานิเอล
always delivers entertainment, whether through its football or indeed its supporting cast of technicians.
ปาเลโคครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Neither of these teams will want a trip back to the drawing board after this, so
4-1-2-3 ฮาแลนด์หน้าเป้าครับ ซ้ายเป็นโฟเดน ขวาเป็นดอกู
I think we can expect something quite lively.
ครับ มีเบโรซินวากับโควาซิชครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นกันเล็กน้อยครับ มาครับเกมเริ่มครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับบียาเรอัลชุดสีเหลืองครับ บุกซ้ายไปขวาครับเขี่ยลูกเล่นก่อนครับ
Best equipped for this game.
แมสตี้ครับมา
Dani Parejo, for me, is one of the best all-round midfielders to
ในชุด สีฟ้า โทมัสปาเต้ครับให้ มา
Spain in recent times.
นิโคลัสเปเป้
You can really see he's worked hard on his game,
สองคนนี้นี่ ก็อดีตผู้เล่นของ อาร์เซนอลครับ
and there's been a massive improvement in the defensive and
ให้มาเป เป้ขวามาที่ฟลอยครับ
physical elements of his game now.
ฟลอย เจอกับอาเก้ครับ
Thinking the same. He will be essential.
เปิดมาลูกนี้ได้โขกก่อนเลยครับมา สาประตูครับวันนี้เป็นดอนนารุม่าครับของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ รูเบนดิอาส ให้มาที่อาเก้ครับเบโรซินวา
Silva.
โฟเดนครับ เอาไปชนกันจังหวะนี้ครับ เอ้าฮาแลนด์ซัดลูกนี้โอ้โห super save ครับแม่จังหวะแรกครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Tremendous stop there, and I think it's fair to add,
เป็นแอสซิสต์
just wasn't
เข้ามาของอาเก้ครับโอ้โหแล้วไหลมาซัดด้วยซ้ายครับ ติดเซฟครับจังหวะนี้ครับ วันนี้ เจเรมี่โดกูนี่ไปอยู่ทางขวานะครับปกติต้องเล่นซ้ายนะครับถ้าของจริง จังหวะนี้ครับ AI ก็จัดมาเล่นขวาเฉยเลยครับ อาเก้ครับ
Doku.
ดอกูมาที่โฟเดน โฟเดนพลาดแล้วครับจังหวะนี้เป็นเปเป้ เอ้าเตะมาลูกนี้บอลยังไม่ออกด้วยครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นรูเบนดิอาสเคลียร์ได้
Back to base.
มาที่สโตนครับ ให้มาที่ดิอาส นาธานอาเก้ครับ
Ake goes looking.
โอ้อาเก้วันนี้แอสซิสต์ดีครับโควาซิต
What a ball!
ดอกู เจเรมี่โดกูจังหวะนี้เอาละครับ
Chance to break.
เปิดมาลูกนี้เคราดโมเลนโน่โหดอนนามาออกมาครับ แล้วยังไงครับเปิดมาลูกนี้ยังไม่ได้ แดเนียลปาเลโคครับให้มา เปดาซ่า ปาเต้ครับ
Manchester City are sending quite a clear message here.
ให้มา
We're better than you,
เปดาซ่า
and we're making sure you know it.
ไหลมาที่ปาเลโคครับ เปดาซ่าหลอกเลวิส ให้มาที่โทมัสปาเต้มาแล้วครับนี่เรียบร้อยครับ1-0ครับเอาละครับเจ้าบ้านทางฝั่งของบียาเรอัลขึ้นนำไปก่อนครับจากเกราดโมเรโน่ครับ ในนาทีที่16ครับ โอ้โหโดนไปก่อนเลยครับ
Oh, what a cracking goal.
ดอนนารูม่าครับมาเสียประตูใน
That's what made it.
เวทีแชมเปี้ยนลีกครับ
Brilliant play all round.
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพาเปแอสเชนะครับคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ นัดชิงครับ ดูครับโอ้จังหวะนี้โอ้ตรงจุดโทษพอดีเป๊ะเลยครับ เหมือนยิงจุดโทษเลยครับลูกนี้ นี่เป็นโอกาสครั้งแรกครับของบียาเรอัลในเกมนี้ด้วยครับนาที16แล้ว ยิงครั้งแรกเป็นประตูเลยครับ เจ้าบ้านบียาเรอัลครับขึ้นนำไปก่อนครับมาเล่นในบ้านด้วยวันนี้ครับ นาที16ครับ โรดี้
The deadlock. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
จริงโรดี้ก็ เจ็บนะครับ มาครับโฟเดน
Terrific skill.
มาที่ฟลอยครับ
Looking to break out here.
เปเป้ให้มาที่ฟลอย ฟลอยไหลมาเอาถึงอีกแล้วครับเกลาโมเรโน่หูจ่ายเร็วลูกนี้ ดอนนารุมาเซฟได้ ไหลขึ้นหน้ามาเลยครับ ฮาแลนด์ ออกเร็วครับแหมไม่ได้ เปดาซ่า เอ้าจังหวะนี้จ่ายเสียเองครับ เกือบไปครับ เกยครับ มาที่เปดาซ่า บอมมานี่โหเป้าหมายอยู่ที่โมเรโนอย่างเดียวเลยครับ หมายแล้วครับโมเรโนเอานิคลัสเปเป้สัดลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โห นิคลัสเปเป้ครับ โอ้โห เด็กเก่าอาร์เซนอลครับ ยิงขึ้นนำให้กับบียาเรอัลขึ้นมาเป็น2-0ครับ โอ้นี่นำค่อนข้างไวครับ โอ้นาธานาเก้ครับ ตรงกลางมันว่างครับโอ้โทษอาเก้ก็ไม่ได้ครับ อาเก้เนี่ยเล่นเป็นแบ็กซ้ายด้วย จอห์นสโตนกับรูเบนดิอาสเนี่ยครับโหตัวตรงกลางนี่ปล่อยหลุดมาได้ไงครับจังหวะนี้2-0ครับโอ้โหแล้วนำไปแล้วครับยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ นาที23นั่นเองครับ
Take a two-goal lead.
แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่โดนไป 2-0 แล้วครับ
No doubt as to who has
อาเก้ให้มา
here
โร
The only doubt is how
ดี้มาที่โดกู แล้วฮาแลนด์พลิกยิงลูกนี้หูเข้ามือของอัลวาเรสครับ อีโก้อัลวาเรส สาดยาวขึ้นเอ้าเตะมาไม่ดีแต่ก็ยังได้อยู่ครับ นิโคลัสเปเป้โทมัสปาเต้ครับ แล้วไหลมาทางขวาหลุดอีกแล้วครับเปเป้ ล็อกสวยด้วยจังหวะสุดท้ายครับ แม่ติดดิอาสครับเกือบไหลเข้าไปแล้วจังหวะนี้ โฟเดน คืนมาโรดี้ คอสิตครับ มาที่เจอร์มี่โดกูพลิกจังหวะนี้ครับ สวยครับล็อกสวยมากจังหวะนี้เลวิส สุดเส้นแล้วครับ ไปไม่ได้ต้องจ่ายมา โดกู อาเก้ครับ อาเก้โอ้ไปเอ้าจ่ายเสียครับโอ้นาธานาเก้ แล้วเป็นบียาเรอัลโอ้โหไปจังหวะนี้แล้วเอ้าผู้ตัดสิน ไม่ว่าอะไรครับ โอ้โหโมเรโน่ล่วงไปเลย นี่ครับโดกูแข็งกว่าครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่เปเรซ่ามาช่วยได้ แดเนียลปาเลโก้ครับให้มา ไหลมาสวยจังหวะนี้เกราดโมเรโนถึงก่อนแล้วยังไงเปิดมาโอ้โห จิตจอห์นสโตนครับเป็นเตะมุมครับ เสียงของบอลเนี่ย50เท่ากันนะครับ ปาเลโคโยนมา แล้วโขกลูกนี้เลยไปหมดครับ แล้วบอลก็ออกหลังออกไป เป็นลูกตั้งแต่จากประตูครับดอนนารุมา เลนซันครับสโตน สโตนมาที่เลวิส ไหลออกข้างมาครับเดอกู คืนมา เลวิส วนซ้ายออกมาที่โควาซิต เจเรมี่โดกูครับให้มา เลวิส ตรงกลางมีเบราโดซินวาสวยครับหลอกไป2แล้วโดนรวบผู้สินไม่ว่าอะไรด้วยครับโอ้โหให้เล่นต่อแล้วเป็นบียาเรอัลมาอีกแล้วครับมากัน3คนครับบียาเรอัล3คนโอ้แล้วแมนซิตี้มา5แล้วครับโอ้โหเรียบร้อย เกมชะงักไปนิดนึงครับปาเต้ มาครับเปรซ่า อ้าวโดนแย่งครับโกวาสิตไปแล้วครับ ฮาแลนด์ สวยครับอ้าวจังหวะนี้โฟเดนหลุดแล้วครับฟิลโฟเดน1-1ยิงโอ้โห super save ครับโอ้โห ยิงไม่เข้าเองครับจังหวะนี้ของโฟเดนครับ โอ้หลุดไปยิง1-1กับผู้รักษาประตูครับเอาเลสไม่ได้ครับ โดกูโยนมาแล้วปัดทิ้งออกไป แบโดซินวาถึงบอลก่อนครับโควาสิต สิทธิ์ไหลขวามา โดกูยกมาหาแลนจักรยาอากาศจังหวะนี้ก็ข้ามคานไปครับ โอ้โอกาส 3-4 ครั้งครับ ช่วง10นาทีท้าย ก็พยายามบุกนะครับแมนซิตี้นี่แต่ว่ายังทำประตูไม่ได้ครับ โอ้ต้องให้เครดิตลูกที่ หลุดเข้าไปยิงของโฟเดนครับแหมไม่ผ่านมือของเลสครับ ทดเจ็บนาทีเดียวครับครึ่งแรก บายี่ครับให้มา เปเป้ขวามาที่ฟลอยครับ ด้านหน้ามีเคลาดโมเรโน ยังไม่จ่ายครับฟลอย ไหลมาเปเป้ เปเป้เปิดมาโขกแล้วจังหวะนี้ยังไม่ออกลูกนี้เปเป้ยิงโค้งเรียบร้อยไหมโอ้โห โค้งไปชนเสาครับแล้วจบเกมที่ครึ่งแรกครับ บียาเรอัล 2แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0ครับ โอ้โหลูกสุดท้ายนี่เกือบมีประตูที่3ครับโอ้โหปั่นโค้งของเปเป้ไปชนเสานี่ครับโอกาสยิงของ บียาเรอัลเนี่ยแค่3ครั้งนะครับเข้ากรอบไป2เป็น2ประตูครับส่วนแมนซิตี้นี่ยิง4กรอบ3ครับก็เดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ กันที่ครึ่งหลังครับ45นาทีเดี๋ยวต้องมาดูครับมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนตัวครับเป็นผู้เล่นชุดเดิมครึ่งแรกโดกูไหลสวยครับโควาซิตปาดเข้าในอ้าวออกไปเองครับโอ้โห โควาซิตครับพลาดครับจังหวะนี้ โกเลสเตะขึ้นมา จอห์นสโตนครับสโตนให้มา อ้าวจังหวะนี้สวยด้วยโควาซิตไหลมาอ้าวฮาแลนด์ปล่อยพลิกมาลูกนี้ฮาแลนด์ยิงโอ้โหมุมแคบครับ แม่ฮาแลนด์ไม่จ่ายเข้ามานะครับ เจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะยิงเองด้วยครับแต่ว่ามุมไม่เหลือแล้วครับ เนี่ยบอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับ ซัดลูกนี้ก็ปิดมุมไม่หมดแล้วนะครับบียาเรอัล โอ้แต่ข้างหน้านี่ไม่มีใครด้วยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เปิดมาลูกนี้แมนซิตี้เก็บได้ครับโควาซิช
Kovacic. Hit long and
ให้มาเบดาโดซินวาครับ
Foyt is there to head it away.
เปเป้คือหลังมาครับเอริกบายี่ บายี่ออกมาทางซ้ายเปรดาซ่า ไหลมาตรงกลางครับดานิเอลปาเลโค
Quickly.
ด้านหน้ามีโมเรโนรออยู่ครับเปเป้ เปเป้โดนสกัดบล็อกไว้โควาซิช
Challenge, but well within the laws.
ทางขวามีเลวิส ไปไม่ได้ครับต้องกลับคืนมา
Doku.
เซตทางหลังกันใหม่
And it's Kovacic.
โควาซิชครับ แล้วโควาซิชก็เสียบอลอีกแล้วครับ
Albiol
โควาซิชวันนี้เล่นไม่ค่อยดีนะครับ
Almost determination.
เสียบอลค่อนข้างง่ายครับแดนกลางของแมนซิตี้ครับ แล้ววัวไปยอครับเตะมาโอ้เล่น สั้นๆกับไบยี่แล้วสาดยาวขึ้นมา
Forward quickly.
ดิอาส
Ruben Dias.
อาเก้ครับ นาธานอาเก้
Stones.
สโตนมาที่เลวิส
Villarreal in a very solid position, two to the good.
โควาซิช โควาซิชอีกแล้วครับจังหวะนี้แล้วไหลมาโอ้โหไม่ได้
Sophistication.
มาครับปาเต้
Gerard Moreno.
โมเรโน่ครับ
Well intercepted, really alert to the danger.
ซินวา มาทางซ้าย โฟเดน
So who's he picking out? Foden
โอ้ออกไปเองครับจังหวะนี้ครับ โรดี้ครับ อ้าว โมเรโน่ครับมาแล้วครับ ไหลมาที่ทางเอาละปาเลโก้ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหแล้วจ่ายเสียเองครับ ไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับจังหวะนี้ของแมนซิตี้ครับ
Sends that a long way.
แหมช่วยกันดีครับสำหรับผู้เล่นของบียาเรอัล แมนซิตี้ครับมาอีกแล้วครับ โควาซิชช้าอีกแล้วครับโอ้โหโควาซิชนี่ หลายจังหวะแล้วครับทำบอลเสียนี่ค่อนข้างหลายครั้งเลย
Raul Albiol
วันนี้แดนกลางของแมนซิตี้นี่สู้ไปแล้วไม่ได้เลยครับ
hoists it forward,
วันนี้ปาเต้กับ
and he's there to clear.
ปาเรโคนี่ยืนดีมากครับ จุดอ่อนเลยเป็นโควาซิชนะครับ
That's been won straight back.
เสียบอลง่ายครับ แล้วมาอีกแล้วครับนี่ครับปาเรโกมาที่โทมัสปาเต้ นี่ครับไหลมาเคลาดโมเลโนโดนเตะลูกนี้เป็นฟรีคิกครับอะไรครับ โอ้โหนี่มีโอกาสโดนประตูที่3ครับแล้วยังไงครับ โอ้โหเกือบนึกว่าโดนใบเหลืองนะจังหวะนี้ครับแม่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีประตูที่3หรือเปล่าครับ วันนี้เล่นดีครับเคลาดโมเรโน บังบอลค่อนข้างดีครับ เรามาดูฟรีคิกลูกนี้กันครับของบียาเรอัล แล้วเป็นดานี่ปาเรโคครับ ปั่นโค้งเรียบร้อยครับ3-0ครับโอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นาทีจะ10ครับบียาเรอัลหนีห่างไปเป็น3-0ครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับแมนซิตี้ครับ เปอร์เซ็นต์ของบอลก็ดีนะครับโอกาสเข้าทำก็มากกว่าครับแต่ว่า จังหวะ สวนกลับของบียาเรอัลเนี่ยเป็นประตูหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูก open play หรือ set play ต่างๆครับ โอ้โหดูครับคมกว่าแล้วเมื่อกี้ทางฝั่งของ แมนซิตี้เนี่ยส่งซาบินโยลงมานะครับแทนเจเรมี่โดกูด้วยครับนาทีจะ10นี่ครับแมนซิตี้ก็ครองเกมได้ดีกว่านะครับ จ่ายมาครับโฟเดน ยังพอมีเวลาครับ ราวๆ19นาที เบราโด เหลามาลูกนี้บียาเรอัลมาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วมาทางซ้าย ไหลมาเปรดาซ่า ยาวขึ้นมาเอ้ายังไงครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายมงทิ้งออกมา เอเวสมาที่อาเก้ ลูเบนเดียสครับบอมยาวมาที่โฟเดน เบราโดซินวาครับไหลมาฮาแลนด์ โอ้ฮาแลนด์นี่เล่นไม่ออกเลยวันนี้ครับ โอ้ยเป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อมากเลยครับ ที่แมนซิตี้เนี่ยจะโดนถึง3ประตูครับ แต่มันเป็น3ประตูที่เป็นจังหวะสวนกลับหมดเลยนะครับแล้ว บียาเรอัลเนี่ยยิงเข้ากรอบ3ครั้งนี่เป็นประตูหมดเลยครับ รวมถึงฟรีคิกลูกเมื่อสักครู่ด้วยครับ หรือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองครับสวนมา3ครั้งแล้วได้ประตูครบเลยครับ แล้วเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมครับ ทางบียาเรอัลครับเจ้าบ้าน ส่งเซกี้คาโดน่าลงมานะครับยิงลูกนี้โอ้ข้ามคานไปครับมา แมสตี้ แรนเชกี้นี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับ เกมก็ส่งลงมา squad ของแมนซิตี้เนี่ยไม่เหลือคนแล้วนะครับในเกมเนี่ย3-0แล้วครับโอ้โห อาวาเลสครับ เนี่ยครับเซนคอมบอลก็เหนือกว่าครับโอกาสยิงก็มากกว่านี่ครับ บีแล้วยิง4เข้ากรอบ3นี่เป็น3ประตูเลยนะครับโอ้โหคือตรงกรอบ3ลูกก็คือเป็น3ประตูเลยครับก็คือใช้โอกาสน้อยแล้วก็ไม่เปลืองแล้วเป็นประตูได้เลย แล้วเปลี่ยนเป็นประตูถึง3ลูกเลยครับ ถือว่าค่อนข้างแม่นยำครับในการเข้าทำ แล้วเวลาเหลือน้อยครับ7นาที วันนี้ เปิดมาก็ไม่แม่นพอครับ คาโดน่า เคลาดโมเรโน ฟาวครับจังหวะนี้ แมสตี้ได้ฟรีคิกครับ ไปฟาวใส่ลูเบเดียสครับ นี่ครับโอ้ไปกระแทกจากด้านหลังด้วยครับฟาวไป ตอนนี้ก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เกมที่ 3 เฟสลีก จะแข่งกันทั้งหมด 8 เกมครับ หา ผู้ชนะได้คะแนนสูงสุด 8 อันดับแรกครับ เข้าสู่รอบทีมสุดท้ายครับ ส่วนอันดับ 9 ถึง 24 ก็มาเพย์ออฟกัน แล้วก็หาอีก 8 ทีมครับ เข้าสู่รอบถัดไป มาครับโอ้โหจังหวะนี้ ทางซ้ายไม่ถึงครับกิโก้เฟเมเนียครับ ไหลมาทางขวาเปเป้ เปเป้วนมาที่โทมัสปาเต้นาทีสุดท้ายครับ บิริวนำอยู่ 3-0 ครับ นี่ยืนตำแหน่งกันค่อนข้างดีครับบียาเรอัลหรือบียาริวก็ได้ครับอ้าวเปิดมาลูกนี้ดอนนารุม่าเซฟได้ทด 2 นาทีนั่นเองครับ มาโฟเดนครับหมดไปแล้ว 1 นาทีครับเหลือนาทีสุดท้าย จะได้ประตูเพิ่มเติมหรือเปล่าครับหรือ จะเสียประตูเพิ่มครับสำหรับบียาริวแล้วเสียงเป้าจบเกมครับเป็นบียาริวชนะไป 3-0 ครับได้ประตูจากเคลาดโมเรโน่ 46 ครับเปเป้ที่ 23 แล้วก็ดานี่ปาเลโก้ปิดท้ายนาที 70 ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ